ทบทวนโอวาท สภาธรรมกายสากล วันอาทิตย์ที่เจ็ดกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย หลวงพ่อปีติใจ กับการสร้างบารมีของลูกๆทุกคนในวันนี้
สาธุ
ซึ่งเราได้มาสั่งสมบุญกันตั้งแต่เช้าเรื่อยมา บุญที่เราได้ทำในวันนี้ ไม่ใช่เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเป็นวาระพิเศษ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ซึ่งตรงกับวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ท่านบรรลุวิชาธรรมกาย แล้วก็ขยายวิชาธรรมกายมายังพวกเราและชาวโลก
สาธุ
หลวงปู่ได้กล่าวไว้ว่า การบังเกิดขึ้นของวิชาธรรมกาย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากนัก เพราะพยามารกันนักกันหนา ไม่อยากให้มนุษย์ทั้งหลาย ได้รู้เรื่องราวของธรรมกาย และได้ปกปิดเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ให้เป็นความลับตลอดไป เขาจะได้บังคับบัญชา ให้อยู่ในอำนาจของเขา ถ้าอยู่ในอำนาจของเขาเมื่อไร เขาก็จะดึงมนุษย์ไปสู่อบายได้มาก ให้มีความทุกข์ทรมานมาก สิ่งที่พยามารกลัวที่สุดคือ กายมนุษย์ โดยเฉพาะกายมนุษย์ที่เป็นผู้รู้ ที่เข้าถึงพระธรรมกาย เข้าถึงวิชาธรรมกาย เพราะจะทำให้รู้เรื่องราวของเขาทั้งหมด เมื่อรู้เรื่องราวของเขาหมดแล้ว ก็จะทำความเห็นให้ถูกต้อง คือมุ่งที่จะไปปราบพญามาร ให้หมดสิ้นไป เขาจึงพยายามขวางกั้นทุกวิถีทาง ให้เกิดเป็นมนุษย์ได้ยาก เมื่อเกิดมาแล้ว ก็ให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต ลืมเป้าหมายของชีวิต บังคับบัญชาอย่างนี้ตลอดหมดเลย ฉะนั้น การที่วิชาธรรมกายบังเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว จึงเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา เพราะสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ทำ คือการปราบมาร ที่เป็นรากเหง้าของมาร เป็นต้นของมาร โดยเฉพาะ ถ้าปราบมารตรงนี้ได้ ก็หมายความว่า เราจะได้รับชัยชนะอย่างถาวร สิ่งที่ปกปิดทั้งหลาย ก็จะถูกเปิดเผยหมด มนุษย์ ก็จะได้เปลี่ยนจากผู้ไม่รู้มาเป็นผู้รู้ เมื่อเป็นผู้รู้แล้ว ก็จะคิดเหมือนกัน พูดเหมือนกัน ทำเหมือนกัน ความแตกต่างก็จะหมดสิ้นไปจากโลก ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่าง ในด้านรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ฐานะชนชั้นต่างๆ ก็จะละลายหายสูญไปจนหมด กายดั้งเดิมของแต่ละคนที่สวยงาม ที่ถูกย่อยแยกเอาไปไว้ในที่ของเขา ก็จะถูกกายมนุษย์ผู้รู้ทั้งหลาย รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกัน ไปนำกลับคืนมาได้ วันนี้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย ให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ และคุณยาย ได้มาชุมนุมกัน เพื่อสร้างบารมี บุญนี้จะยิ่งใหญ่ไพศาล เกินควรเกินคาด ตลอดเส้นทางในสังสารวัฏ เราจะสมบูรณ์ไปด้วย รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข มรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย ระลึกชาติได้ตั้งแต่เกิด ได้สร้างบารมีตั้งแต่เยาว์วัย บรรลุธรรมตั้งแต่เยาว์วัย ตามส่วนแห่งกำลังบารมีที่เราทำเอาไว้ เราจะได้อยู่วงบุญพิเศษด้วยกัน เราจะได้ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
เพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกคน มีความปลื้มปีติยินดี กับสิ่งที่ได้กระทำในวันนี้ และให้ตั้งใจมั่นว่า เรา จะต้องสร้างบารมีกันต่อไป ให้มันยิ่งขึ้นกว่าที่ทำมาแล้วนะ
สาธุ
ก็เป็นการทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย ที่ท่านเคยให้ไว้ เมื่อวันที่สิบกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อ่ะ เปิด เอ็ม วี บูชาธรรมพระผู้ปราบมารกันสักหกนาทีเศษ
นับเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราได้มาประสบยอดวิชา คือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวา ที่แสนล้ำค่า วิชาปราบมารเพราะเมตตา บารมีหลวงพ่อ ผู้ไม่ท้อค้นจนเจอทางนิพพานนำธรรมมาช่วยคนให้พ้น ภัยผ่านสอนลูกและหลานให้ผ่านพ้นกรรม พระมงคลเทพมุนีมหาปูชนียาจารย์องค์พระผู้ทรงญาณเชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา ทุกถ้อยคำพ่อย้ำเตือนเอื้อนเอ่ย ไม่ลืมเลยยังฟังจำในหัวใจ คอยประคองตั้งดวงใสไว้ภายใน ที่ศูนย์กลางกายมันคงไว้จะได้ถึงธรรม พระมงคลเทพมุนี มหาปูชนียาจารย์องค์พระผู้ทรงญาณเชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา ทุกถ้อยคำพ่อย้ำเตือนเอื้อนเอ่ยไม่ลืมเลยยังฟังจำในหัวใจ คอยประคองตั้งดวงใสไว้ภายใน ที่ศูนย์กลางกายมันคงไว้จะได้ถึงธรรม พระมงคลเทพมุนีมหาปูชนียาจารย์องค์พระผู้ทรงญาณเชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ ลูกขอ น้อมดวงใจก้มกราบบูชา รักพ่อสุดหัวใจลูกกราบบูชา ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา นับเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราได้มาประสบยอดวิชา คือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวา ที่แสนล้ำค่า วิชาปราบมาร เพราะเมตตา บารมีหลวงพ่อ ผู้ไม่ท้อค้นจนเจอทางนิพพานนำธรรมมาช่วยคนให้พ้นภัยพานสอนลูกและหลานให้ผ่านพ้นกรรม พระมงคลเทพมุนี มหาปูชนียาจารย์ องค์พระผู้ทรงญาณเชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา ทุกถ้อยคำพ่อย้ำเตือนเอื้อนเอ่ย ไม่ลืมเลยยังฟังจำในหัวใจ คอยประคองตั้งดวงใสไว้ภายใน ที่ศูนย์กลางกายมั่นคงไว้จะได้ถึงธรรม
สาธุ
บูชาพระพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสา มิ
ธัมมังนะมัสสา มิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ก็ขอให้พวกเรา ทุกรูปทุกคน ก็จงเข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย แตกฉานวิชาธรรมกาย ตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงพ่อธรรมชโย และคุณยายอาจารย์ของเราก็ได้โดยง่าย ไปทุกภพทุกชาติ และมหาสมบัติจักรพรรดิตักใช้เท่าไรไม่รู้จักพร่อง ก็จงบังเกิดขึ้นโดยง่าย เอาไว้ใช้สร้างบุญบารมีให้เต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจเต็มมือตลอดไป ทุกภพทุกชาติ ให้มากพอ พอที่จะเลี้ยงหมู่ญาติ ตลอดแว่นแคว้นที่เราไปเกิด มากพอที่จะเลี้ยงผู้มีศีลมีธรรม ตลอดทั้งประเทศที่เราไปเกิด มากพอที่จะเลี้ยงพระสงฆ์องค์เณร ที่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกัน แม้ตลอดโลกธาตุ ก็ให้เลี้ยงได้สมใจนึกไปทุกภพทุกชาติ โดยไม่ขาดตกบกพร่อง นับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป ได้ทุกท่านทุกคนเป็นอัศจรรย์เทอญ
สาธุ